เป็นยังไง นี่เราไม่ได้เจอกันมาตั้งปีกว่าแล้วลูกเนาะ อัปเดตชีวิตให้แม่ฟังหน่อยสิ
ก็ ไม่มีอะไรครับแม่ ชีวิตเฟียสก็ เรื่อยๆครับ
งั้น แม่ขอถามดีกว่า แล้ว หนุ่มหล่อหน้าเข้มคนนั้นอะ ไปไหนแล้วล่ะ ก็ คนที่เฟียสโพสในไอจีไง <laughs> นั่นน่ะสเปคแม่เลยนะ
แม่ครับ คือจริงๆแล้ว เฟียสคบไอเลโออยู่ครับ เฟียสขอโทษครับ
เฟียสจะขอโทษแม่ทำไมลูก แม่เองซะอีก ที่ต้องเป็นคนถามเฟียสว่าเฟียสยังโอเคกับลูกชายขี้ขลาดของแม่อยู่หรือเปล่า <laughs> นั่นน่ะนะ ตัวก็โตโต แม่อุตส่าห์ตั้งชื่อให้ว่าสิงโต ดูทำตัวสิ <laughs> ขี้ขลาดยังกับหนูตัวเล็กๆนะ
แล้ว แม่ไม่ว่าเฟียสหรอครับ
แม่ถึงได้ถามเฟียสไง ว่าเฟียสจะขอโทษแม่ทำไม แล้วแม่จะต้องไปว่าเฟียสทำไมอะลูก
ก็ แม่ก็รู้อะ ว่าเฟียสยุ่งกับหลายคน แล้วก็ นอนหลายคนด้วยครับ แล้วถ้าแม่รู้อย่างเงี้ย แม่จะยอมให้เฟียสคบกับลูกชายแม่หรอครับ
เฟียส แม่เคยบอกเฟียสใช่ไหม ว่าเฟียสเนี่ยก็เหมือนลูกชายของแม่อีกคนหนึ่งเหมือนกัน <laughs> แล้วตอนนั้นเฟียสก็ไม่ได้เป็นอะไรกับเลโอซะหน่อย มีแต่เลโอนั่นแหละมัวแต่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง ถ้าแม่จะกังวลน่ะนะ ก็คงเป็นเพราะว่าเลโอ เขาทำให้เฟียส พอใจได้ใช่ไหมลูก
แม่ แม่พูดอะไรเนี่ย
อ้าว
แม่
ดู เขินใหญ่แล้ว ไม่ต้องกังวลเลยไม่ต้องคิดมากเลยลูกแม่ไม่ได้เอามาใส่ใจเลย นี่รู้ไหม สมัยที่แม่สาวๆก่อนที่จะเจอพ่ออะ แม่ก็คุยกับหลายคนอยู่เหมือนกันนะ
โห
<laughs> โอ้ กลับมาเมืองไทยครั้งนี้เนี่ย แม่เห็นลูกๆมีความสุขอ่ะ แม่ก็คุ้มแล้วล่ะ
เฟียสรักแม่ที่สุดเลยนะครับ
แม่ก็รักเฟียสเหมือนกันนะลูก
รักแม่จังเลย
<laughs>